สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงทานามสนธิเลขที่ 4 วันนี้จะมาอ่านหนังสือนิทานเรื่อง ฝ้ายเก็บออมค่ะ ปิดเทอมคราวนี้ ฝ้ายแสนดีใจ คุณพ่อพาฝ้ายไปเที่ยวบ้านเพื่อน โอ้โห ฝ้ายมองของเล่นวางเกลื่อน ซื้อใหม่ทุกเดือน เพื่อนเล่าให้ฟัง เห็นของเล่นใหม่ ฝ้ายอยากได้บ้าง แต่ว่าสตางค์ฝ้ายยังไม่มี จึงอ้อนคุณพ่อขอซื้อทันที ของใหม่แบบนี้ที่หนูอยากได้ เมื่อฝ้ายขอร้อง คุณพ่อมองไกล อยากสอนให้ฝ้ายนั้นได้เรียนรู้ ของเล่นหลากหลายฝ้ายมีเต็มตู้ ให้ทบทวนดูมีอยู่มากมาย ของเล่นไม่พัง เก่ายังเล่นได้ อยากซื้อเรื่อยไป คิดให้ดีหนา จะซื้อสิ่งใดล้วนใช้เงินตรา เราต้องรู้ค่า อย่ามองข้ามกัน คุณแม่บอกฝ้ายให้ดูในบ้านของเล่นหลายอัน ช่วยกันเลือกสิ ซ่อมแซมของเล่นสวยเด่นดูดี ประหยัดแบบนี้ดีกว่าซื้อใหม่ สำคัญยิ่งนัก รู้จักใช้จ่าย เก็บออมสุขใจ ไม่มีวันจน คุณพ่อสอนฝ้ายให้หมั่นฝึกฝน รู้ออมอดทน เห็นผลวันหน้า ฝ้ายพลันคิดได้จึงไม่รอช้า เริ่มเลยดีกว่า หยอดกระปุกไว้ เก็บออมมุ่งมั่น ทุกวันเรื่อยไป เหรียญทั้งเล็กใหญ่สะสมไว้หนา ฝ้ายออมไม่เบื่อ เมื่อถึงเวลาเทเงินออกมาทำท่าภูมิใจ คุณพ่อชี้แจงเหรียญแลกแบงก์ได้ ช่วยกันนับไป ได้ตั้งหลายสิบ ฝ้ายมองตั้งใจไม่กะพริบตา แบงก์เขียว20 50สีฟ้า แบงก์ร้อยสีแดง แบงก์ม่วงล่ะ500ไงจ๊ะ มีค่าเยอะดี แบ่งซื้อของได้ จากเงินฝ้ายนี้ ช่างน่ายินดี ฝ้ายมีเงินออม เก็บเผื่อวันหน้า ถ้าเราเตรียมพร้อม ด้วยเงินที่ออม เราย่อมสบาย เก็บออมเถิดหนา คุณค่ายิ่งใหญ่ เป็นสิ่งง่ายดาย ทำได้ทุกวัน ชวนทุกคนมาออมประหยัดกัน ชีวิตเรานั้น มั่นคงรุ่งเรือง ขอบคุณค่ะ